การประชุม GBC ระดับฝ่ายเลขานุการเต็มคณะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่ AOT มาเลเซียประจำประเทศไทยร่วมสังเกตการการประชุมในวันนี้ด้วยค่ะ บรรยากาศก่อนการประชุมฝ่ายเลขานุการชายแดนทั่วไปหรือ GBC นัดพิเศษครั้งที่ 3 หารือสถานการณ์การสู้รบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเป็นไปตามนัดหมายเมื่อพลตรีแยมโบราเดนรองหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชาพร้อมคณะเดินทางมาถึงโดยมีพันเอกวรานนท์กลั่นพรหมสุวรรณผู้ช่วยทูตทหารบกประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญพร้อมตัวแทน GBC ฝ่ายไทยอีก 6 คนให้เกียรติเดินทางไปรอรับถึงหน้าด่านกัมพูชามีการจับมือทักทายด้วยบรรยากาศที่เป็นมิตรก่อนนำคณะ GBC กัมพูชาเข้าฝั่งไทยและพาเข้าห้องประชุมชั้น 3 ของอาคารสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยในห้องประชุมมีพลเอกณัฐพงษ์เผ่าแก้วรองเลขาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยในฐานะเลขานุการคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาให้การต้อนรับซึ่งเจ้าหน้าที่อนุญาตให้สื่อมวลชนบันทึกภาพเพียง 3 นาทีก่อนเริ่มต้นการประชุมหารือทวิภาคีอย่างเป็นทางการมีพลจัตวาซัมซุนบินมุซาผู้ช่วยทูตมาเลเซียประจำประเทศไทยและคณะผู้สังเกตการจากอาเซียนหรือ AOT ร่วมสังเกตการการประชุมแลกเปลี่ยนข้อเสนอเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาในวันนี้ด้วยอย่างไรก็ตามค่ะการประชุมในช่วงเช้าวันนี้ใช้เวลาเพียง1ชั่วโมง20นาทีก่อนแยกย้ายกันไปและนัดหารืออีกครั้งในช่วงบ่ายซึ่งพลเอกณัฐพงษ์ให้คำตอบกับสื่อมวลชนว่าบรรยากาศการประชุมในช่วงเช้าวันนี้เป็นไปด้วยดีส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นยังไม่ขอเปิดเผย เรายังคงต้องจับตามองการประชุมในช่วงบ่ายวันนี้อย่างต่อเนื่องนะคะว่าทางการกัมพูชาค่ะจะเสนอข้อประเด็นอะไรต่อไทยบ้างนะคะแล้วจะโต้แย้งข้อเสนอของไทยอย่างไรค่ะเมื่อไทยยังคงมีจุดยืนที่ชัดเจนนะคะว่าต้องหยุดยิงและจริงจังจริงใจและร่วมกันเก็บกู้วัตถุระเบิดอย่างจริงจังค่ะ